อยู่เลเวลล่างบ้าง
มีอยู่ดิเกาะพอมีแต่เพนไม่มี
ก็เหลือ15เพนเหลือ20
งั้นเกาะมา3ตัวก็ได้428ไม่เราเล่นคู่สุดท้ายไม่ต้องห่วงก็แบ่งกันไปก่อน428
จับฉลากมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่คู่สุดท้ายเลยคู่สุดท้าย
kyosuay ลงต่อยแล้วใช่ไหมคะ33พรุ่งนี้
ใช่ครับใช่ใช่
งานเริ่มทุ่มนึง
เดี๋ยวเราคู่สุดท้ายนะครับเราคู่สุดท้ายนะครับ เราคู่สุดท้ายครับ รอดู ก็รับนี้นะครับ
ใครจะเอาอะไรมาลองไปแบ่งกัน
ไอโบ
มาลุง
กูอยากรู้วงในวิชั่นมาเมื่อไหร่
เกราะหนึ่งเกราะหนึ่ง1272เกราะหนึ่ง
เดินหน้าเดินหน้า
1272
ไม่รู้เลย
ดีๆเดี๋ยวหน้า
ไม่รู้ผมว่าไม่ผมว่าลุงรอวิชั่นลุงซื้อแท็ก
เกาะ
ซื้อแท็กใช้ก่อนแล้วปาล์มนั่นหาเงินดีกว่า
1543
ต่อเลยนะ
838
1543
ท่านอีกนะผมไม่รู้ว่าอีกนานอ่ะหรือตรงนั้นเดี๋ยวเราประมูลได้มั้ง
เกาะหนึ่ง
ไม่เป็นไรเว้ยพวกมึงซื้อเลยเดี๋ยวกูนั่งด้วย
ไม่อะพอวิชั่นมาพอวิชั่นมาลุงก็ซื้อบอลเลอร์
เพนหมดแล้วเหมือนกัน
โอเค
แจกไม่ได้แล้ว
ขอ
หนอนพกเงินเป็นตัวแมว
กระเป๋า238
แค่แสนเดียว
แสนเดียวเอาไปลงโต๊ะเลยจ้า
ใช่
กับแม่การพนัน ระวังโดนอุ้มฆ่านะ
คนเฮ้ยเราหายไปไหนหมดวะเนี่ย ใครหายบ้างนะ
เฮียดูคนเขาดิ
เขามาเต็ม
พอเขาแยกเป็นสีชุดโอ้โหแม่งแบบโคตรเยอะ
วันนี้เราลาแล้วเนี่ย
10 กว่าคนนะเฮีย
โมงเช้าผมต้องออกจากบ้านแล้ว
แบบเยอะแบบชัดเจนอ่ะพอเขาแยกเป็นสี
ไม่ใช่
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อุ้ยรอบนี้ไวจัดเลยว่ะ
รู้ไหมอ่ะ
14 คนได้อยู่
แต่วงเราแบบน่ารัก มากๆเลยอ่ะ
ใช่เซเบลาก็ดี
กดผิด
น่ารักอย่างเดียวคือมาเยอะนี่แหละอันนี้ไม่น่ารัก
เออมึงไม่น่ารักตรง active เกิน
น่ารักตรง
คือหาเราหานอนพักผ่อนกันบ้าง
ไม่แต่เราก็ยังดวงดีไงได้เล่นแบบ
เออแต่มันไม่ปวดหัวดีนะไม่แบบ ไม่ปวดหัว
เราเล่นคู่แรกครั้งเดียวเองนี่
ไม่
สองทีสามที
สองสามครั้งแล้วพี่
ข้อสอง จำได้แค่วันนั้นคู่แรก
อ้าวตอนแรกเซเบลาคืนไม่ใช่เหรอวะ
แฟชั่นเข้าใหม่มาเต็มเลยนะทุกคนไม่เห็นมีใครใส่ชุดไหน
ภาพ นี่ไม่ได้เข้าไปในเมืองประมาณ
แล้ววันที่ลาสองคนนี่
แม่งอยู่แต่ที่ตกปลากับเหมือง
อยู่ชนบท
ไม่อยู่ในเมือง
มีแต่ของผู้หญิงเว้ย
สวัสดีคุณชื่ออะไร
อยู่แค่ริมเลกับเมืองนะ
สวัสดีครับ คุณชื่ออะไร
เป๋าสวยจัดเย้เอาเลยจัด
คุณชื่ออะไร
คือไม่ตกมาก็
สวัสดีครับ
ไอ้นี่
ชื่ออะไร
ส่งนอกจากญี่ปุ่นมานะ
สวัสดีครับ
ชื่อดาร์คครับชื่อดาร์ค
ใช่ใช่ใช่
คุณพูดอย่างนี้ผมแจ้งตำรวจ
ดีแบร์
เจแปนเจแปนิ
ก๊อตเกินละไอ้ก๊อตเกิน
มันเด้งมาตรงนี้เลยวะ
เฮ้ยอันนี้ถือว่าเขาเคลียร์เร็วนะเนี่ยอันนี้รอบนี้ดูดิวงยังไม่เท่าไหร่
แล้วคือหนุนเห็น airdrop มีประมาณ18ไอ้20 ลูกข้างบนอะแล้วแม่งทำให้มีแถบเลื่อนๆด้านล่าง
20 ลูก
วงอะไรวะ
วงมาแล้ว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 
ไปมากเลย
วงมาแล้ววงมาแล้ว
เห็นวงเด้งเข้าเด้งออกเหมือนกันปะ
โดนน่าจะ bug แล้วแหละอันนี้โดน bug แหละโดน bug แล้วแหละโดนสองวงเลยเหรอ
เกียวสวยดีกว่าเผื่อจะปลอดภัย
ตั้งแต่เข้าเมือง
ใช่ครับ
พี่ไม่อยากจะเล่นมึงปิดเขาหน่อยดิน้อง
เออเขาจะยืมเราหน่อยเขาจะยืมเราเขาจะยืมเรา
ทำไมวงผมมันมาถึงนี่แล้วพี่
สภาพอยู่นี่เหรอ
วงบีบใบจัดเลย
ก็อะไรอ่ะไปอยู่ตรงโขดหินไหนก็โดนมีแต่มีด
อยู่นอกวงกันอยู่
พี่วงพี่บีบช้าจัง
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยขวาได้แล้วมาขวาได้
ขวาขวาขวา
ตาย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 จะหมดแล้วชุบเพื่อนหน่อยปิดตัวชุบเขาด้วย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เอ้ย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 
อย่าบังอย่าบัง
ปิดตัวชุบหน่อยเขาจะหมดแล้วปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
ไปไหนก็ไม่ดี
วงหลุดวง
ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อย
ไม่หลุดเข้า
เนี่ยมึงยืนเรียงแถวกันเลยเนี่ย
เขาไอ้นี่แบบออกหน่อยแบบออกหน่อยเขามองไม่
ออกให้เขาหน่อยออกเขาหน่อยออกให้หน่อยออกให้หน่อย
kyosuay ออกให้เขาหน่อยหลบหลบให้เขาหน่อย
เราโคตรน้อยเลย
ออกให้หน่อย
ชุบมาชุบมา
อยู่ที่ขวาด้วยนะคะอยู่ที่ขวาด้วย
จะที่ผมทำไม
เล่นด้วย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 
ออกให้เขาหน่อยออกให้เขาหน่อยออกให้เขาหน่อย
เพื่อนหน่อยเอ้ย
ออกให้เขาหน่อยออกให้เขาหน่อยเหยียบหน่อยเรียวเหยียบอีกหน่อย
พยายาม
แค่นี้แหละ
พยายามหลบแล้วนี่
ไปเก็บ
เอ้ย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 
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ใจเย็นใจเย็น
เวลาดีเพื่อนเหลือเยอะพวกเราเหลือเยอะเหลือเยอะ
ตาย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 
เรียกมาทางนี้มานี่
ใจเย็นใจเย็นก๊อต
ชุบอยู่ชุบพี่ชุบอยู่
ชูไม่ใส่ไปยัง
ถีบให้ถีบให้ถีบให้
หลบหน่อยหลบให้เขาหน่อยหลบให้เขาหน่อยเยอะ
ชุบเลยมึงชุบเลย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 
กอหมดกอหมดกอหมด
ค่อยเล่นเหลือไม่กี่คนแล้ว
เดี๋ยวแปลกๆนะคนใส่หมวก
คนยืนอ่ะ
ขยับขวาไป
เลยชุบเพื่อนขึ้น
ให้ขยับมาหน่อย
ชุบเพื่อนก๊อตชุบเพื่อนด้วยก๊อตชุบเพื่อนด้วย
กูชุบก็ยากแล้วนะ
เดี๋ยวคนเดียวพี่เดี๋ยวคนเดียวเย็นเย็นพี่
เฮ้ยอาร์มเอดีหมดอ่ะขอเอดีหน่อยดิ
ใครบ้าง
เรานี่ก็โชคดีเหมือนกันเนาะหลายวันละ
ผมกระเป๋า147
ขยับให้เขาหน่อยขยับให้หน่อยขยับให้หน่อย
มาใครมาเอดีมา1478ใช่ไหม
นี่ผม
เรียบร้อย
ขอบคุณครับผมครับ
เราขังคน
เฮ้ยชุบพี่
รอ
จะขังผมมือผมไปเถอะ
ไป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 ต้องบอกแล้วเนี่ย
มีใครขาด
เขา reset
เขารีให้เขา reset
มาเอาดีนะเพื่อน
เย็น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 
รอก่อนฉันไม่อยากจะรอ
มีใครขาด AED ไหม
ก้าวอยู่ข้างหลัง
โอ้ง่อม
ใครร้อง
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เรา14 คนเองเหรอ
ผมหมดจัดแก๊งเรา
เขา17
ยังขอก่อน
ผมไม่บอกเขาทำไมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครเอา AED ไหม
หายไปไหนหมดวะ
พี่สามมันจะพออยู่
กูลองนับคนแล้วมัน
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยมี9วันเอง
ไว้มอง
ต่อเลยพี่โจ
ไม้เปิด
เอ้ยจำเพื่อนผิดมาโดนนะต้องใส่
รับว่ารับหลังผมดีกว่ารับผมดีกว่า
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
พร้อมแล้วบอกเขานะพร้อมแล้วบอกเขานะ
พร้อมยัง
ขอนี้เสียงนะขอนี้เสียง
มาครับ
อย่าไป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 
เลยขอแล้วครับ
ตายหนึ่ง
มาตายมาตายมาตาย
เอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นดิ
ตายใจ
เออโทษโทษพี่นิโม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยให้มันไม่กี่คนนะไม่กี่คนที่เหลือปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
โฟกัสเพื่อนนะ
ปิดชุบเลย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 
เกี่ยวจะอยู่เพื่อนนะ
ตาย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบเพื่อน
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
มีดเป็นมีดนายเขาชุบนางวะไม่
เขาชุบอยู่นะเขาชุบอยู่นะ
เฮ้ยผมโดนนะผมโดน
ออกให้ออกให้ออกให้
cancel cancel
จริงๆนะแม่งลายตามองหาเพื่อนไม่เจอเลย
รู้ป่ะกูเข้าไปคนแรก
จะอุ้ม
กูตายทันทีเลย
หาเพื่อนอุ้มไม่เจอเลย
ไม่หลับครับพี่ถุงยังไม่ตายนะพี่ถุงยืนลงศพอยู่
หยุดเพื่อน
พี่ตาจัดนะครับพี่
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
โอ้ยแล้วมันเริ่มใหม่เนี่ย
อย่าเล่นกันอย่าเล่นกัน
แป๊บนะแล้วมันบั๊กใครเตะกู
โอ้โหแล้วถีบพี่ขึ้นไหมนะพี่หน่อย
ตายแล้วผมก็ได้ไอ้เหี้ยตายแล้วผมก็ได้ไอ้เหี้ยเอาดิ ไอ้เหี้ย ตายก็ได้ โทษครับโทษครับ
ไม่ได้ขอโทษนะครับ
เช็คชื่อ
เคยเช็คชื่อเบอร์ของ
เบอร์ของ
เป๋าปุ่มเป๋า238
เช็คชื่อก่อน
กลุ่มเอครับกลุ่มเอกลุ่มเอครับกลุ่มเอกลุ่มเอ90ไปไหน90ไปไหน
ใครอยู่ในเมืองบ้างอะตอนนี้
พี่รน90พี่รน90
ฮัลโหลสวัสดีคุณมีเพลงให้ผมไหม
จานไม่ ลา
อยู่ในเมืองบ้างอะตอนนี้
ต่อแถวเบอร์ของ
จูมันเมาไปวะเฮียเนี่ย
ขอเพลงหน่อย
ไม่มีใครอยู่ในเมืองเลยเหรอ
อยู่เมือง
ผมอยู่พี่ผมอยู่ตรงตกปลา
จูมึงอยู่ตกปลากู
ใช่
ใครอยู่ในเมืองรออุ้มหนุนออกด้วยดิ
ไปอยู่ในเมืองเนี่ยเอาพูดไปดิ
อยู่ที่เบิกรถทะเลทรายไหมล่ะที่เบิกรถทะเลทราย
ถ้าอยู่ในเมืองเหรอ
ไม่เล่นหนุนอยู่ไหน
ทะเลทรายก็ได้หนุนอยู่
เช็คเสร็จแล้วเนี่ย
มันอยู่กระดาษทะเลทราย
ไม่หนุนไม่ได้เข้ามาเองหนุนเข้าไม่ได้มันตกน้ำ
ให้ชาวบ้านเขาอุ้มมา
ผมอยู่กระดาษทะเลทรายไปไหมล่ะ
ได้กระดาษทะเลทรายก็ได้ มาเบิกของค่ะ
สวัสดีคุณ
238
เช็คชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาอะไรเอาอะไร
เมื่อกี้แคปชื่อใช่ไหม แคปแล้วใช่ไหม